การเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์ที่บ้านกำนันนกสะท้อนถึงอะไรไปติดตามได้จากต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับนี่คือต่วยรู้โลกรู้กับผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ทาง MONONews ครับผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเกิดการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์หรือว่าพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวครับที่ถูกนายหน่องท่าผาคนสนิทของกำนันนกหรือนายประวีณจันทร์คล้ายยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับมันเกิดความเคลื่อนไหวและเรียกว่าสั่นสะเทือนหลายวงการด้วยกันสะเทือนวงการไหนบ้างไปเริ่มกันที่วงการผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นครับจะเห็นได้ว่าหลังจากการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์ทำให้มีการเปิดเผยถึงตัวตนของกำนันนกครับว่าที่ผ่านมานั้นเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมครับตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อก็คือผู้ใหญ่โยชน์หรือว่านายละอองจันคล้ายและรวมทั้งที่ผ่านมาครับทั้งผู้ใหญ่โยชน์และกำนันนกมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านข้าราชการตำรวจแล้วก็บุคคลในพื้นที่นะครับรวมทั้งมีธุรกิจหลากหลายเรียกว่าเป็นรายใหญ่ในจังหวัดนครปฐมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก่อสร้างธุรกิจเช่ารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเช่ารถบรรทุกนะครับและที่ผ่านมานะครับธุรกิจก่อสร้างของผู้ใหญ่โยชน์และกำนันนกนั้นมีรายได้สูงนับพันล้านบาทและตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมามีงานของรัฐที่ได้ไปหลายพันล้านบาทด้วยครับขณะเดียวกันครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตามมานั่นก็คือการได้งานภาครัฐหรือว่างานประมูลภาครัฐของบริษัทของผู้ใหญ่โยชน์และกำนันนกนั่นเองนั่นก็คือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างและบริษัทปรวีกนกก่อสร้างครับที่สามารถประมูลงานภาครัฐได้เป็นจำนวนมาก ทำให้ล่าสุดครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เตรียมเข้าไปตรวจสอบความผิดปกติเช่นมีการตกลงราคากันมีการเคลียร์ครับให้ผู้เข้าร่วมประมูลที่มีจำนวนมากเหลือให้มีจำนวนน้อยที่สุดหรืออย่างเช่นวิธีการได้มาด้วยโครงการและวิธีการต่างๆว่าทั้งหมดนั้นจะเข้าข่ายการฮั้วประมูลหรือไม่ครับอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือความผิดปกติของตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยงในวันเกิดเหตุเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวคงจะทราบนะครับว่าตำรวจที่ไปร่วมนั้นมีหลายกลุ่มด้วยกันและที่สำคัญเวลาให้สัมภาษณ์กับสื่อมักจะไม่ตรงกันเพราะเดิมนั้นเข้าใจว่าไม่มีภาพกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ครับและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการที่นักข่าวนะครับถูกตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยงข่มขู่จากการสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุด้วยครับนอกจากนี้ครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือว่าขณะนี้พบว่ามีตำรวจนั้นพากำนันนกหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุในวันที่เกิดเหตุและมีตำรวจรวมไปถึงพลเรือนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำลายหลักฐานจนทำให้ไม่สามารถทราบได้นะครับว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นคงจะต้องรอครับว่าวงจรปิดนั้นที่จะมีการกู้ขึ้นมานั้นจะสามารถชี้ตัวได้หรือไม่ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดและเหตุการณ์ที่แท้จริงเป็นอย่างไรครับ อีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือว่าอาวุธปืนครับที่ใช้ยิงสารวัตรแบงค์เมื่อมีการตรวจสอบก็กลับพบว่าเป็นปืนของตำรวจในงานครับก่อนที่ปืนนี้จะถูกขายต่อมาให้กับกำนันนกและหน่องท่าผาซึ่งเป็นลูกน้องของกำนันนกก็เป็นคนใช้ปืนกระบอกที่ว่านี้ยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิตครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องของการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มหรือว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ครับผู้บังคับบัญชาของสารวัตรแบงค์ซึ่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะครับว่าเป็นการฆ่าตัวตายเนื่องจากว่าคราบเขม่าปืนที่ติดอยู่ที่มือครับและก็สาเหตุก็คือมาจากการเสียใจที่พาลูกน้องก็คือสารวัตรแบงค์ไปเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ สุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของการคลี่คลายคดีการเสียชีวิตครับเพราะคดีนี้จนถึงวันที่เราทำต่วยรู้โลกรู้นั้นมีผู้เสียชีวิตไปแล้วถึงสามรายคำถามก็คือว่าตำรวจนั้นจะสามารถคลี่คลายคดีได้หรือไม่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์ไปจนถึงเรื่องที่ยังเกี่ยวข้องอีกหลายๆเรื่องเพราะงานนี้มีตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาด้วยและสังคมกำลังตั้งคำถามครับว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นั้นจะยังสามารถรักษาทำหน้าที่ได้หรือไม่รวมถึงความเชื่อมั่นในวงการตำรวจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีของสารวัตรแบงค์ที่เสียชีวิตและเรื่องของกำนันนกด้วยครับดังนั้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสรุปทั้งหมดครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์ที่บ้านกำนันนกสะท้อนถึงอะไรและเราคงต้องรอนะครับว่าหลังจากนี้ความจริงต่างๆจะคลี่คลายได้หรือไม่เพราะความจริงต้องมีหนึ่งเดียวครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามต่วยรู้โลกรู้รวมทั้งข่าวสารดีๆและเนื้อหาที่น่าสนใจได้ทาง MONONews ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ครับ